ความโกรธ ความโลภ ความหลง เมื่อเกิดขึ้น เกิดจากจิตที่เป็นอยู่ โดยไม่รู้ความจริงของจิต เป็นอย่างไร ว่าทำไมถึงโกรธถึงโลภถึงหลง หลงย่อมเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวาย และการสูญเสีย โกรธก็ย่อมเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายและความสูญเสีย ความโลภย่อมเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายและการสูญเสีย จึงพึงระวังจิตของตน คนเราส่วนมากไม่ค่อยคิดถึงในสิ่งที่ตนมีอยู่ แต่มักจะคิดถึงสิ่งที่ตนไม่มี เราแทบจะไม่คิดเลยว่าเรามีอะไรบ้าง แต่เราคิดเพียงว่าเราขาดอะไรบ้างเท่านั้น จงรื่นรมย์กับสิ่งที่เรามี ในขณะที่บางคนพร่ำเพรียกใฝ่หาไม่รู้จบ การสร้างนิสัยในความคิดมองหาแต่ด้านดีในทุกสถานการณ์ เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าได้รับเงินทอง ความสุขคือการปล่อยวาง ความสุขคือการชนะความอยาก ความสุขคือความสงบ ความสุขคือความโล่งโปร่งเบาสบาย ความสุขเกิดจากการได้เรียนรู้ธรรมชาติว่าเป็นอย่างไร ธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้น มีเกิดก็มีดับ ดับดับเกิดเกิดอยู่อย่างนี้